นะครับที่ประชาสัมพันธ์
สวัสดีครับผม
ว่า อันนี้โรงเรียน
Tm น้อยนะครับผม
เขาก็จะส่งเสริมมัธยม
วันนี้ก็
วิทยาครับ
ฟีฟ่าเขาปิดแล้วอีกแล้ว
โรงเรียนมัธยมตำบลเทวาเปิดเรียนประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ประมาณตีห้าถึง ตีสองครึ่งครับที่บอกไว้
การ ของมัธยม
ก็น่าจะ
วิทยาผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองนะครับ
ไปสัก ประมาณตีหนึ่ง เอามาครับเรื่องอะไร
ฝากว่าผู้ปกครองไปลงทะเบียนเรียนกันได้ทุกโรงเรียน
เติมวี ไอพี ทีไรปิดทุกที
นะครับวันที่สิบสองวันนี้แล้ววันที่สิบสามตอนเช้าสองวันครับ
เออ ช่วยจำลองเลยแข่งหน่อย
อันนี้ก็มา
ดีครับ
อันนี้นะครับมาในองค์กรประปาสามัคคี
สี่สิบเป็นหนึ่งร้อยก็จะดีครับผม
นะครับกองประปาสามัคคีส่วนตำรวจที่นั่นสลาประชุมหมู่ที่หนึ่งบ้านกวนบกครับบ้านกวนบกตำบลกวนบก
เพิ่งเติมด้วยเข้าเปล่าก็ไม่รู้ มันเข้าอยู่แล้วนะ
บ้านกวนบกตำบลปรางกวนมุนอำเภอกวนมุนจังหวัดพัทลุงครับปีนี้มาเป็นสมาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เพิ่งขาย กินมันตี บวกห้า บวก
นะครับ
สองพันสิบห้าบวกหกชิบหายละกู
ประตูโรงพยาบาลสภาวะเจ้าวัดนะครับเป็นผู้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์อันนี้ประธานฝ่ายคารวะนะครับ
กูขายนักเตะไว้ทำไม ทำไม วะเนี่ย ไอสัตว์ฟังกู
นำใจมาป่าครับประธานระบบสถานที่งานประจำชุมชนบ้านกวนมุนที่ประชาสัมพันธ์ใน
กูขายนักเตะไอสัตว์ อัปเดตแล้วเคยคิดบ้างไหมว่า มีไอเทมชดเชยให้ผู้เล่นบ้าง
นะครับ อันนี้การ นายกประชาสัมพันธ์วันที่ห้าอำเภอกวนมุนครับอันนี้แข่งขันกีฬาปีนี้นะครับก็ที่สนามอำเภอป่าบอนนะครับโดยกับนายสุเทพประทุมสุวรรณนายอำเภอป่าบอนตัวว่าส่วนอากาศทางเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับรถแต่ละแข่งขัน
ปะ Tm ปิด กี่ที ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเพื่อ ของรางวัลชดเชย
ป่าบอนนี้นะครับก็ประจำนัดครั้งที่เก้าในวันอาทิตย์วันที่ห้าพฤษภาคมครับหกนาฬิกานะอ่างเก็บน้ำป่าบอนอ่างเก็บน้ำคลองป่าบอนตำบลสุนารีอำเภอป่าบอนนะครับอันนี้ตรงกลางประจำปีประจำปีครับ
เคยมีไหม ปิดเกมไปเลยครับ สิบห้าล้านจะ
จะมีประกันสังคมจังหวัดพัทลุงครับ
จะเป็นวีไอพี ครับ
ประกันสังคมจังหวัดพัทลุง
ปิดปรับปรุงก่อนครั้งนี้แล้วก็ขายไปตั้ง
ผมไปจ่ายประกันสังคมเป็นจองกลางนะครับจองกลางการชำระเงินสมทบ
สามสิบล้านหายหมด
จองกลางการชำระเงินสมทบแทน
มันครั้งละห้าสิบล้านบาท
ชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนผ่านระบบธนาคารมีหน่วยบริการนะครับอันนี้ที่เรียน
สองร้อยสิบเอ็มกู
แจ้งถึงนายจ้างให้กับพวกสถานประกอบการนะครับ
ก็จะเพียงแค่นี้ครับ
จองกลางการใจ
ขนาดฟีฟ่า